มาดูเรื่องที่มันสลดใจสังคมกันหน่อยท่านผู้ชมนะกรณีของพ่อเนี่ยชวนลูกชายแล้วก็แฟนสาววัย15 ปีมาก๊งเหล้าด้วยกันสุดท้ายพอเมาไม้ได้ที่เนี่ยพ่อเนี่ยนะข่มขืนแฟนลูกชายที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นห้องเช่าชั้นเดียวท่านผู้ชมนะฮะสองข้างทางเนี่ยก็เต็มไปด้วยป่าหญ้ารกเขาบอกอย่างนั้นผู้เสียหายเนี่ยชื่อนางสาวบีอายุ15 ปีแล้วก็แฟนนางสาวบีก็ชื่อนายเออายุ16 ปีมีพ่อก็ที่นั่งร่วมก๊งเหล้าด้วยเนี่ยหรือเป็นผู้ต้องหาเนี่ยชื่อนายประกอบอายุ37 ปีข้างๆห้องเนี่ยเขาก็อยู่รับฟังเหตุการณ์ตลอดคืนนั้นวันเกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า วันนั้นเนี่ยนะสามคนนี้เนี่ยเขานั่งก๊งเหล้าด้วยกันแต่ที่มันผิดสังเกตมันผิดปกติก็คือเรื่องของไม่เคยเห็นดื่มเมาขนาดนี้เลยไม่เคยเมาอย่างนี้มาก่อนเมาจนกระทั่งน้องผู้หญิงเนี่ยเมาอย่างมากเมาอย่างหนักถึงขั้นต้องไปอาเจียนนะท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่3คนนี้เนี่ยจะกลับเข้าห้องนอนไปหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณสักตี 2เนี่ยนะนายประกอบเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะก็ได้อุ้มร่างของน้องบีเนี่ยออกมาจากที่นอนแล้วก็พาไปหลังบ้านติดกับห้องน้ำเขาบอกอย่างนั้นและก็ลงมือข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ สุดท้ายเสร็จกิจแล้วก็อุ้มน้องบีเนี่ยขึ้นมาไว้บนที่นอนแต่ระหว่างนั้นเนี่ยน้องรู้สึกตัวท่านผู้ชมนะฮะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกางเกงมันหายไปแล้วท่อนล่างมันเปลือยเปล่าก็เลยไปเอากางเกงกลับมาใส่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่กล้าบอกแฟนเพราะว่าแฟนเนี่ยยังนอนเมาไม่ได้สติอยู่เลยแล้วก็รู้สึกอับอายแต่เย็นวันต่อมาเนี่ยก็ไปเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวก็บุกมาถึงบ้านนายประกอบเลยท่านผู้ชมนะฮะก็มาสอบถามว่านายประกอบเนี่ยได้ทำจริงหรือไม่นายประกอบก็ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนแต่อย่างใดพร้อมกับแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยที่จะเดินทางไปยังสถานีตำรวจด้วยกันแต่ระหว่างทางที่เดินนะท่านผู้ชมนะฮะนายประกอบผู้ก่อเหตุเนี่ยโดดลงป่าข้างทางไปเลยเพราะเกรงว่าตัวเองเนี่ยจะถูกจับณขณะนี้ก็ยังตามไม่เจอนะนายประกอบเนี่ยไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเขาก็ส่งน้องบีเนี่ยไปตรวจร่างกายและณขณะนี้ก็รอศาลอนุมัติหมายจับนะในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้นั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ท่านผู้ชมคือมันฟังแล้วมันรู้สึกมันบีบหัวใจมันหดหู่อ่ะผู้เป็นพ่อข่มขืนแฟนลูก แล้วน้องยังเด็กอยู่เลยคืออย่างนี้แหละเหล้ามันเปลี่ยนนิสัยถ้ากินไม่ได้ก็อย่าไปกินมาเลยนะถ้ารู้ว่ากินแล้วตัวเองจะเปลี่ยนอย่าไปทำขอร้องแล้วน้องยังจะต้องมีอนาคตต่อไปเราก็ไปดับฝันไปดับอนาคตเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยจะมองหน้าลูกชายอย่างไรไปข่มขืนแฟนลูกเขาเนี่ยข่าวนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์น้องๆหนูๆจะไปดื่มเหล้าจะไปทานเหล้าเนี่ยต้องดูอายุตัวเองด้วยนะลูกนะว่ามันสมควรหรือไม่หรือถ้าดื่มแล้วเนี่ยนะก็ต้องดูว่า limit ตัวเองเนี่ยมันคุมสติอยู่หรือเปล่าฝากไว้ด้วยแล้วกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อข่มขืนหรือใครข่มขืนมันไม่ใช่เรื่องดีทั้งนั้นขอบคุณนะครับ